สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่คอร์ตแบดนฤมิตรรามอินทรานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตีแบ็คแฮนด์ให้แรงเนี่ยตียังไง หลายๆ คนอาจจะเคยรู้จักโค้ชคนนี้นะครับเซียงกัวเป่าเป็นโค้ชจีน ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆ ในสมัยประมาณยุคปี 1980-1990 โค้ชเซียงกัวเป่าเนี่ยนะครับถือว่าเป็น King of Backhand เลยนะ คนนี้เขามีเทคนิคการตีแบ็คแฮนด์ที่ฉีกกฎไม่เหมือนใครเลย เดี๋ยววันนี้เราจะให้ลูกศิษย์อาจารย์เซียงกัวเป่าเนี่ยมาสอนตีตรงนี้นี่เองไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จองคิวเลยนะพี่
วันนี้เนี่ยเรามาเจอกับเรียกว่าอาจารย์อ้นเลือดเย็นแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์อ้นจะมาสอนว่าตีแบ็คแฮนด์เนี่ยตียังไงให้แรง ซึ่งการจับแบ็คแฮนด์เนี่ยปกติเนี่ยเขาจะจับมาล่นมาด้านหน้าอย่างนี้นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นการที่ฉีกกฎออกไปเลยอ่ะ คือแบบไม่ได้จับแบบนี้จับอีกอย่างไปเลย เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์อ้นเลือดเย็นกันว่าตีแบ็คแฮนด์มีเคล็ดลับยังไง ไปครับ มา สอนนะครับตีแบ็คแฮนด์ยังไง
สมัยก่อนอาจารย์เซียงกัวเป่า
เซียงกัวเป่า
แกเคยมาเมืองไทย เมื่อน่าจะประมาณสัก 10-20 ปีที่แล้ว
10-20 ปีที่แล้ว
แกเคยมาเปิดคลินิกแบดมินตันที่เมืองไทยครับ แล้วแกก็เคยไปที่บ้านอ้นที่สระบุรี
คือเขาเป็นแชมป์จีนเป็นคนจีน
ใช่เคยอดีตเป็นชายเดี่ยวมือหนึ่งของโลก
ชายเดี่ยวมือหนึ่งของโลก ซึ่งก็เคยมาอยู่เมืองไทยเป็นโค้ชที่เมืองไทย
ใช่
อ้นเคยไปเรียนกับแก
ใช่แกมาเปิดคลินิกแบดมินตันที่สระบุรีถ้าเด็กรุ่นเดียวกับอ้นเนี่ยน่าจะได้เรียนกับอาจารย์เซียงกัวเป่า
คือตีแบดกับอ้นมาหลายปีมากแล้ว แล้วก็เห็นว่าลูกแบ็คแฮนด์อ่ะคือหลังๆอ้นไม่ไป take แบบ overhead เลยใช้แบ็คแฮนด์เอาแต่เป็นแบ็คแฮนด์ที่ชัวร์มากสอนหน่อยจับยังไง <laughs> ของเซียกัวเป่าเนี่ย
คือลูกแบ็คแฮนด์เนี่ยที่เราเคยรู้จักกันนะที่เราเคยเห็นกันนะแรงส่งของลูกแบ็คแฮนด์เนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนช่วงนิ้วโป้เนี่ยครับเวลาเราจะแบ็คแฮนด์ใกล้ตัวหรือแบ็คแฮนด์หน้าเน็ตอ่ะเราจะใช้นิ้วโป้ดันกระแทกเข้าไปครับใช่ใช่
ใครๆก็ฝึกกันมาอย่างนี้ใช้นิ้วโป้งบังคับ
อันนี้คือเป็นลูกแบ็คแฮนด์ใกล้ตัวใกล้ตัวหรือที่อยู่บริเวณข้างหน้าตัวเราเนี่ยเราจะใช้นิ้วโป้ดันตำแหน่งของการตีแบ็คแฮนด์เนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นจับด้านสันใหญ่นะครับแต่เวลาอย่างที่อ้นตีอ่ะเวลาเป็นลูกแบ็คแฮนด์ล้วงข้างหลังเนี่ยหรือแบ็คแฮนด์ไกลตัวเนี่ย อาจารย์เซียงกัวเป่าอ่ะแกสอนให้จับเอานิ้วโป้ไว้ตรงสันเนี่ยครับ
นิ้วโป้งไว้ตรงสันนี้เลย
ใช่ครับสันนี้
มาสันแบบสันข้างล่างอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับสันเนี่ยครับสันเล็กอะครับสังเกตมันมีสันเล็กมันมีสันใหญ่ใช่ไหมครับสันใหญ่แล้วก็มีสันเล็กตรงนี้ฮะ
สันเล็ก โอเค
เนี่ยแกจะให้จับนิ้วโป้ไว้ประมาณแถวๆนี้ เพราะเวลาเราตีแบ็คแฮนด์อ่ะมันจะง่ายเวลาเราช่วง Impact ลูกอ่ะหน้าไม้มันจะขนานกับเน็ตโดยที่เราไม่ต้องบิดข้อมือเยอะแล้วเราจะสามารถ control ให้มันลงตรงไหนก็ได้ด้านหน้าเน็ตด้านซ้ายหน้าเน็ตด้านขวาหรือการตีท้ายคอร์ตหรือ cross ไปข้างหลังมันจะตีได้ง่ายกว่าเพราะถ้าเกิดเราตีจับด้านสันใหญ่เนี่ย เวลาหน้าไม้เราจะสังเกตมันจะเหมือนกับจะออกไปนอกคอร์ตการที่เราจะปรับให้มันในคอร์ตมันเนี่ยมันต้องบิดข้อมือเยอะมากเพื่อที่ให้ลูกมันเข้าไปในคอร์ตเทคนิคของอ้นเนี่ยอ้นก็จะจับแบบด้านนี้ครับ จะเอาไว้ตรงสันเนี่ยเป็นการล้วงลูกท้ายคอร์ตเพราะมันทำให้เราไม่ต้องบิดข้อมือเยอะ มันจะง่ายมันจะไม่ต้องบิดข้อมือเยอะ
สะบัดแบบเป็นธรรมชาติไปเลย
ใช่ครับแล้วตอนเราตีแบ็คแฮนด์เราจะสมมุติจุด Impact ไว้ในอากาศว่าเราจะให้โดนตำแหน่งตรงไหนแล้วเราก็ตีผ่านจุดนั้นนะมันก็ฝึกก็ตีผ่านจุดนั้น
อ่า โอเค สมมติว่าเราตีโฟร์แฮนด์อยู่อะแล้วก็คือต้องเลื่อนปิ๊บกลับไปอย่างนั้นเองครับต้องเลื่อนกลับไปนิดเดียวเอง
นิดเดียวไหมครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ขยับปิ๊บไปสมมติว่าโฟร์แฮนด์ตีโฟร์แฮนด์อยู่อย่างนี้นะพอจะแบ็คแฮนด์อย่างที่สอนเมื่อกี้ก็คือ
แค่นี้ขึ้นมาครับนี้ขึ้นมา
นิดเดียวนิ้วโป้งอ๋อตรงนี้เป็นเคล็ดลับนะนิ้วโป้งหมุนแค่ตรงนี้เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ จากเวลาตีโฟร์แฮนด์เยอะๆก็จะจับอยู่แค่นี้
เพราะโฟร์แฮนด์เขาจับปลายไม้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
พอแบ็คแฮนด์ก็ปลายไม้ที่เดิมไม่ต้องเลื่อนเลย
ก็ที่เดิมเลยครับแค่เปรียบปรับตำแหน่งนี้นิดเดียว
วันนี้เราก็ได้คิงมาเป็นน็อกเกอร์ให้นะฮะสวัสดีครับคิงครับ เล่นกีตาร์อยู่ที่คอร์ดนี้ <laughs> ปึ๊บนี่ สังเกต บิดข้อมืออย่างนี้เลยนะ ถ้าเมื่อยก็เปลี่ยนได้ <laughs> ปึ๊บใช้บิดข้อมือ คือมันบิดข้อมือแบบแปลกๆเนาะดูแบบแปลกๆเว้ยแต่มันก็เป็นธรรมชาติที่สวยดี
แต่พี่คิดลองตีธรรมดาเนี่ยตีมาเซฟใกล้ๆมาประมาณเท่านี้ มันจะตีง่ายพี่มันจะเอาแบบจะลงท้ายคอร์ตหรือจะเอาแบบไหนอะยกจะตัดลงไป cross เฉยๆอย่างเงี้ย
นี่ตัด cross นะอันนี้เป็นแบ็คแฮนด์ตัดนะครับ
ใช่
ขาใช้ขาขวาก้าว
ใช่ครับขวาหาขวานำตลอด
ขวานำ ขวานำ back ไปขวานำ back ไปอันนี้ตัดให้สวยๆเลยนะปึ๊บ ดูลักษณะไหล่นะครับ นี่คือตัดสวยๆ เดี๋ยวลองดูว่าแบ็คแฮนด์อย่างนี้ตบได้หรือเปล่านะ นี่ ตบก็ได้ สวยงามขอบคุณมากครับอ้นขอบคุณครับ
ครับ
นี่ขอบคุณครับคิง และนี่ก็คือการตีแบ็คแฮนด์ตำรับของอาจารย์
เซียงกัวเป่า
เซียงกัวเป่า และนั่นก็คือเคล็ดลับการตีแบบฉีกกฎของโค้ชเซียงกัวเป่า ซึ่งก็สอนโดยอาจารย์อ้นนะ ต้องบอกว่าโค้ชเซียงกัวเป่าเนี่ยก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งในวงการแบดมินตันที่น่าชื่นชมมากๆ ทราบมาว่าตอนที่ท่านเกษียณจากการเล่นแบดเป็นแชมป์โลกแล้วเนี่ยก็มีทางเลือก 2 ทางเลือกคือท่านจะเป็นโค้ชหรือว่าจะเป็น ambassador หรือว่าเป็นทูตโค้ชเซียงกัวเป่าเนี่ยเลือกการเป็นทูตแล้วก็เดินทางไปทั่วโลก เพื่อจะนำเอากีฬาแบดมินตันเนี่ยไปนำเสนอให้เด็กในประเทศต่างๆ ทั่วโลกได้รับรู้กีฬาประเภทนี้ ลองคิดดูว่าสมัยนั้นเนี่ยแบดมินตันก็ไม่ได้ popular เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมครับโค้ชเซียงกัวเป่าบอกไว้นะครับว่าท่านเนี่ยเล่นแบดตั้งแต่อายุ 8 ขวบ แล้วท่านก็จะเล่นให้ถึงอายุ 98 เลยนะเนี่ยน่าชื่นชมไหม วันนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วสำหรับ DNarm และอย่าลืมหา DNA ในตัวคุณให้เจอวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ